สวัสดีครับวันนี้ก็จะพามาดูเรียนรู้ดูเส้นชีวิตหลายๆรูปแบบกันนะครับส่วนจะมีส่วนจะมีรูปแบบใดนั้นก็มาดูกันเลยนะ อย่างตัวอย่างมือแรกนี้ให้ชื่อว่าเป็นเส้นชีวิตโยกย้ายแล้วดีขึ้นนะครับเดี๋ยวมาดูเส้นชีวิตก่อนนะครับนี่คือแนวทางของเส้นชีวิต จะมาประมาณนี้นะครับแล้วก็จะมีเส้นหนึ่งมาอย่างนี้ อีกเส้นหนึ่งก็จะฉีกโยกเข้ามาหาเส้นวาสนา ตัววาสนานี่แหละตัวที่บอกว่าชีวิตมีการโยกย้ายเปลี่ยนแปลง แล้วมันจะดีขึ้นเพราะว่าเส้นนี้มันยาว มันยาวทะลุนี่เลยนะครับ นี่อีกเส้นหนึ่ง แนวทางของเส้น วาสนาที่เกิดอยู่ข้างๆกัน เส้นชีวิตตัวนี้มันคือโยกย้ายเนี่ยครับโยกย้ายทำมาหากิน เปลี่ยนการเปลี่ยนงานแล้วชีวิตจึงจะได้ดีขึ้นกว่าอยู่ถิ่นเกิดถิ่นเดิมนั่นเองนะครับเพราะปลายของเส้นชีวิตที่แตกลงมานี้ไม่ได้แตกออกเสียหายเป็นแต่ลักษณะเป็นตัว วีที่สวยอยู่เป็นตัว วี ไม่แตกเป็นง่ามมากจนเกินไปนี่คือความรุ่งเรืองคือการโยกย้ายแล้วชีวิตจะเปลี่ยนไปในทางที่ดีขึ้นนั่นเองนะครับเปลี่ยนตัวนี้มันก็คือเปลี่ยนไปด้วยเรื่องว่าที่ด้วยการงานนั่นแหละพาให้เปลี่ยนนะครับ แบบที่สองมาดูเส้นชีวิตที่มีความหนาความใหญ่ในตัวเส้นนะครับในตัวของเส้นชีวิตเนี่ย ค่อนข้างจะเป็นเส้นที่หนาใหญ่มากนี่แนวทางนะพอมาถึงจุดนี้ ลงมาเส้นจึงบางขึ้นในว่าช่วงแรก การที่มีเส้นชีวิตหนาหนาใหญ่ๆนะครับการที่มีเส้นชีวิตหนาหนาใหญ่ๆมันบอกถึงการงานที่มันต้องอาศัยแรงการใช้แรงนะครับการอึดการอดทนการสู้ชีวิตดิ้นรนทำงานหนักหนักอยู่ในลักษณะมือที่มือสักๆผิวมือที่ดูสักๆแล้วเส้นชีวิตใหญ่ๆเนี่ยงานใช้แรงทั้งนั้นนะครับ เส้นหนาใหญ่แล้วมีความคมชัด ก็ จะเป็นในลักษณะ ใช้แรงแล้วดีเช่นอาจจะเป็นนักกีฬาก็ได้นะอะไรที่มันเกี่ยวกับการใช้แรงนั่นแหละ นะครับนักกีฬาทุกประเภทนะที่มันต้องใช้แรงนะครับเส้นชีวิตจะมีความแข็งแรงดีคนที่ชอบเล่นกีฬาด้วยก็เส้นชีวิตจะดูแข็งแรงดูสดใสดีเหมือนกันนะครับสังเกตดูได้ง่ายเลย แต่นี่มือผู้หญิงนะมือผู้หญิงเนี่ยถ้าจำไม่ผิดน่าจะเป็นมือผู้หญิงแหละความหนาของเส้นมันเริ่มมาตั้งแต่ช่วงต้นของชีวิตชีวิตต่อสู้ลำบากมาเรื่อยๆนะครับ แล้วตรงปลายชีวิตตรงนี้มันมีลักษณะเป็นเกาะในตำแหน่งหลักฐานและเนินโรคหมายความว่าด้านที่อยู่อาศัยถ้าจะได้มาต้องเป็นในลักษณะ ผ่อนนะผ่อนดาวจึงจะมีบ้านเป็นของตัวเองเนี่ยสู้ชีวิตของคนที่มีเส้นชีวิตหนาใหญ่คือเหนื่อยลำบากสู้อดทนแต่ขยันสู้ชีวิตข้อดีก็มีนั่นเองนะครับ มีอีกตัวอย่างหนึ่งของมือชีวิตต้องใช้แรง เหนื่อยขยันอดทนก็คือตัวนี้นะครับ เป็นเส้นแบบนี้แหละ แบบที่สามมาดูเส้นชีวิตเส้นเล็กนะเส้นเล็กแล้วก็มีความชัดความคมก็คืออย่างตัวอย่าง มือนี้นะครับแนวทางของเส้นชีวิตเป็นเส้นเล็กๆความเหนื่อยความลำบากมันก็จะน้อยลงนะเป็นงานที่สบายนะครับคนที่มีเส้นชีวิตเส้นเล็กๆชีวิตไม่มีเส้นตัดก็คือชีวิตราบรื่นดีสุขสบายนะครับการกินอยู่ก็สุขสบายนะครับได้อะไรมามันก็ง่ายกว่าคนที่มีเส้นชีวิตหนาๆใหญ่ๆนั่นเองนะครับ มาดูเส้นชีวิตแบบที่สี่เป็นเส้นชีวิตได้คู่ต่างประเทศและเป็นเส้นชีวิตอยู่ต่างประเทศนะครับแนวทางของเส้นชีวิตดูตามตัวอย่างนี้จะยกเอามาจากมือจริงๆทั้งนั้น มันจะไม่อ้อมโค้งเข้าเนินสุขนะครับ เส้นชีวิตของคนเหล่านี้ซ้ายขวาจะเหมือนกันก็คือแนวทางของเส้นชีวิตจะดึงลงมาในตำแหน่งนี้ถือว่าตรงกลางฝ่ามือเลยนะครับตัดลงมากลางฝ่ามือนี่คือเกี่ยวข้องกับทางถิ่น ทางไกลนะครับเนี่ยคือแนวทางของเส้นชีวิตคนที่มีเส้นชีวิตแบบนี้ทั้งซ้ายและขวาเหมือนกันจะได้คู่ต่างประเทศนะครับ ไปใช้ชีวิตอยู่ต่างประเทศนั่นเองนะครับ เส้นชีวิตอยู่ต่างประเทศแบบหนึ่งก็จะเป็นลักษณะเป็นเส้นที่มันฉีกย้ายมาแบบนี้นะครับโยกมาฝั่งทางนี้นะเส้นหนึ่งก็จะเข้ามาในลักษณะแบบนี้นะครับมีความหมาย ความหมายก็คือเกี่ยวกับเรื่องของการอยู่ต่างประเทศนั่นเองนะครับเนี่ยก็คืออีกแบบหนึ่งจะเป็นลักษณะเส้นที่มันโยกมาฝั่งทางนี้นะครับฝั่งเนินจันทร์นี้นะครับ มันจะเกี่ยวข้องกับการใช้ชีวิตอยู่ต่างประเทศได้คู่ต่างประเทศด้วยเช่นกันก็คือเส้นแบบนี้และก็ตามตัวอย่างมือนี้นั่นเองในแบบที่สี่นะครับ มาดูในแบบที่ห้าเป็นเส้นชีวิตดีในบั้นปลายนะครับช่วงแรกๆจะเกิดความไม่แน่นอนของชีวิตด้วยเพราะดูจากเส้นชีวิตตัวนี้นะ มันจะมีความโค้งเนี่ยเส้นชีวิตในจุดหนึ่งก็จะเป็นช่วงนั้นหนา เรียกว่าความเหนื่อยความลำบากการต่อสู้งานใช้แรง แต่พอมาส่วนนี้ลงมาเนี่ยนะเนี่ยมันจะมีเส้นชีวิตที่โค้งสาย มีลักษณะโค้งสายนะนี่คือความไม่แน่นอนของชีวิต และแต่พอมาตรงปลายเนี่ยมันจะแต่เป็นง่ามลักษณะอย่างนี้ลงมานิดนึงเนี่ย อันนี้เรียกว่า จะมีที่อยู่ มีความมั่นคงในบั้นปลายของชีวิตได้นะครับเลยให้ชื่อว่าเป็นชีวิตที่ดีในบั้นปลายก็คือ ปลายทางของเส้นชีวิตจะแตกเป็นง่ามนะครับแต่เป็นง่ามเข้าเนินหลักฐานนี่แหละนะหมายถึงจะมีบ้านมีที่อยู่เป็นของตัวเองนะครับมีทรัพย์สินเงินทองพอได้กินได้ใช้นะครับเพราะมันเป็นสิ่งที่ปรารถนาทางชีวิตก็คือต้องการจะมีที่บ้านเป็นของตัวเอง นี่คือแบบที่ห้าชีวิตดีในบั้นปลายนะครับ ทีนี้มาดูในชีวิตแบบที่หกเป็นเส้นชีวิตขาดซ้อนนะครับขาดซ้อนลักษณะตามตัวอย่างที่ขีดให้ดูนี้เป็นเส้นชีวิตที่โยกย้ายแล้วมีโชคลาภยิ่งย้ายยิ่งมีโชคลาภบ่อยๆนะครับเพราะการที่มีเส้นลักษณะซ้อนๆกันมันก็คือเป็นเส้นลาภไปในตัวเลยเป็นเส้นชีวิตโยกย้ายแล้วมีโชคลาภนั่นเองนะครับ ทีนี้มาดูเส้นชีวิตในแบบที่เจ็ดเป็นเส้นชีวิตที่มีเส้นตัดเส้นขวางบนเส้นชีวิตจะตัดเฉียงตัด บนตัดลงล่าง ลักษณะแบบนี้เรียกว่าเส้นชีวิต มากด้วยอุปสรรคและความท้อแท้นะครับจะทำสิ่งใดก็มักจะไม่ประสบผลสำเร็จตามที่ตัวเองคาดหวังพลังในการต่อสู้ชีวิตก็น้อยแต่ทำไปแล้วก็เจอแต่ปัญหาและอุปสรรคมันจะเกิดความท้อแท้เหนื่อยใจ ให้กับผู้เป็นเจ้าของมือในการที่มันมีเส้นตัดมันเป็นเส้นที่มาบั่นทอนในเส้นชีวิตทางเดินของชีวิตจึงเกิดความไม่เข้มแข็งนะครับเงินก็ขาดมือ พอแต่ชีวิตแต่ดีมันก็จะมีเรื่องมีราวต่างๆเข้ามาตัด ใน เส้นที่มันตัดยิ่งตัดเยอะยิ่งเสียหายมากนะครับเป็นเส้นชีวิตที่บอกว่าเป็นความล้มลุกคลุกคลานของเส้นชีวิตก็ได้นั่นเองนะครับ อันนี้คือแบบที่เจ็ดไปดูแบบที่แปดเป็นเส้นชีวิตเหนื่อยง่าย เจ็บป่วยเส้นชีวิตเหนื่อยง่ายเส้นชีวิตเจ็บป่วยก็คือจะเป็นเกาะแบบนี้เลยนะครับในตำแหน่งนี้แหละด้วยแล้วก็ตำแหน่งอื่นๆด้วยนะถ้าหากมันอยู่ตำแหน่งไหนก็ได้ คือถ้าเส้นชีวิตเป็นลักษณะโป่งๆนะครับอ่าเป็นลักษณะโป่งๆเข้ามาเนี่ยมันเป็นช่วงชีวิตที่เหนื่อยง่ายเจ็บไข้ได้ป่วยนะครับ นี่คือเหนื่อยง่ายนะครับของแนวของทางของเส้นชีวิตในตำแหน่งที่เป็นเกาะที่มีเส้นหนึ่งมันลากลงมานี่จะทำงานหนักไม่ได้นะครับอาจจะไปตากแดดตากลมตากฝนแบบคนอื่นๆก็ไม่ได้อีกมันจะวูบเอาง่ายๆนะครับ อันนี้คือแบบที่แปดนะเป็นแบบที่แปดเป็นเส้นชีวิตเหนื่อยง่ายเจ็บป่วยนะครับ แบบที่เก้าเป็นเส้นชีวิตสุขสบายมีหลักฐานมีความมั่นคงนะครับ ก็แนวทางของเส้นชีวิตจะดูราบเรียบและชัดคมนะครับเส้นชีวิตลากลงมานี้และตรงปลายของเส้นเนี่ยมันจะมีเส้น ดึงเข้ามาข้างในนี้แล้วก็แตกเป็นง่ามเข้ามานี้ นะเรียกว่าเส้นชีวิตมีหลักมีฐานนะครับมีบ้านมีที่ดินเป็นของตัวเอง มีความมั่งคั่งในเรื่องของ ทรัพย์สิน ที่ไร่ที่นาที่สวนเนี่ย สามารถที่จะมีได้นะครับ เส้นชีวิตแบบนี้ มันไม่จำเป็นจะต้องเป็นลากยาวมากนะเป็นแค่สั้นๆเล็กๆก็ได้นะ เป็นแค่สั้นๆเล็กๆก็ได้มาแบบนี้ ลักษณะแบบนี้ก็ได้แล้วนะครับ มีบ้านที่นาที่ไร่ที่สวนที่อยู่เป็นของตัวเองไม่ต้องไปซื้อไม่ต้องไปผ่อนใครให้ยุ่งยากนะครับ เลยเป็นเส้นชีวิตสุขสบายมีที่ทำมาหากินมั่นคง นั่นเองนะครับ มาดูแบบที่สิบใครที่มีเส้นชีวิตแล้วก็จะมีเส้นขึ้นแบบนี้นะครับ หลายๆเส้น อันนี้ถือว่าดีนะเป็นเส้นชีวิตที่มีพลังการต่อสู้ชีวิตที่ดีมีความเข้มแข็ง ทำสิ่งใดก็ประสบความสำเร็จมีพลังในการต่อสู้ชีวิตที่มีพลังการต่อสู้ชีวิตที่เข้มแข็งที่ดีมีโชคมีลาภ มีการเงินเข้ามาสม่ำเสมอดีด้วยนะครับ หากมีเส้นชีวิตสั้นๆวิ่งขึ้นที่เส้นชีวิตบ่งบอกถึงความมีโชคลาภและเส้นชีวิตมีพลังการต่อสู้ที่เข้มแข็งดีนะครับ จับเป็นเส้นสั้นๆเล็กๆหรือยาวก็ไม่ผิดนะครับ เป็นคุณสมบัติที่ส่งเสริมเจ้าของมือนั่นเองนะครับ ทีนี้มาดูในเส้นชีวิตแบบที่สิบเอ็ดเป็นเส้นชีวิตหาเงินเก่งนะครับแนวทางของเส้นชีวิตจะเป็นเส้นชีวิตกับวาสนามันเกิดมาสัมพันธ์หลอมรวมเป็นแนวเส้นเดียวกัน ตามตัวอย่างที่จะขีดให้ดูนี้นะครับ นี่คือแนวทางของเส้นชีวิตหาเงินเก่งเส้นชีวิตกับเส้นวาสนามันจะมาเชื่อมหลอมรวมเป็นเส้นเดียวกัน ในตำแหน่งนี้นะครับและก็จะมีเส้นที่เกิดขึ้นฉีกเป็นเส้นสั้นๆข้างๆขึ้นเป็นลักษณะตามที่ขีดให้ดูนี้เป็นง่ามขึ้นวิกตอรี่แบบนี้คนที่มีเส้นแบบนี้จะหาเงินเก่ง และก็จะมีฐานะที่ดีมีเงินเก็บเงินออมมีทรัพย์สินจำนวนมากได้ ตามแนวทางของเส้นที่มันเกิดในฝั่งนี้ มันเกิดในฝั่งของใต้ของเนินอาทิตย์เนี่ยมันคือมีทั้งเงินมีทั้งเกียรติทำอะไรก็ได้ความสำเร็จ มากด้วยการยอมรับจากผู้คนด้วยนั่นเองนะครับ เลยเป็นคนที่ขยันหาเงินเก่งเพราะตำแหน่งเนินที่มันเร่งรีบหาเงินเก่งในตำแหน่งนี้ มันคือตำแหน่งที่บอกว่าเร่งรีบเร่งรัดตัวเองให้ต้องทำมาหากินให้ได้เยอะๆแต่เมื่อมีเส้นเป็นลักษณะขึ้นเป็น วี มันก็เลยยิ่งหาก็ยิ่งได้ก็ยิ่งรวยนั่นเองนะครับ สรุปวันนี้เอาประมาณสิบเอ็ดเส้นสิบเอ็ดรูปแบบของเส้นชีวิตแล้วกันนะครับ กำลังดีสิบเอ็ดราชาโชคนะครับสำหรับผู้ที่ดูมาถึงคลิปสุดท้ายนี้ก็ขอขอบคุณมากๆที่ทนนั่งดูจนจบนะครับขอบคุณที่กด Subscribe กดติดตามด้วยดีเสมอมาวันนี้ไปแล้วสวัสดีครับ
Okay. Yeah.